อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้เจอกันนะครับ หลายวันนะครับ ช่วงนี้ฝนตก วันนี้ก็นะครับ นี่คือยางที่ใช้สารเร่งน้ำยางนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าพม่าใช้ยาเร่งกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ในการรีดน้ำยางพาราคนไทยนะครับ เถ้าแก่หลายๆ คนยังไม่ทราบนะครับ น่าจะไม่เน่านะครับ เขาจะผสมอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับในคลิปเนี่ย หน้ามันไม่เน่าเลยนะครับ ฝนจะตกยังไงหน้าก็ไม่เน่าเสีย พม่านะครับ ก็หยุดกรีดไปเป็นอาทิตย์นะครับ เพราะฝนตก ฝนตกราดหน้า หน้าก็ไม่เน่าครับ ที่จริงยางปกติยางถ้าใช้สารเร่งน้ำยางนะครับ หน้ายางมันจะเน่า เน่าเสีย ยิ่งฤดูฝนตกชุกชุม หน้ายางจะเน่าเสียง่าย เห็นไหมครับ ไม่มีเลยนะครับ ที่จะมีน้ำเยิ้มออกมาไม่มีเลย พม่านะครับ ใช้สารเร่งน้ำยางนี่นะครับ แต่หน้ายางไม่เน่าเสีย แล้วน้ำยางก็ออกดีนะครับ เต็มถ้วยนะครับ ถ้าวันที่เขากรีดเนี่ย ถ้าเถ้าแก่มาดูนะครับ ถ้าไม่สังเกตขี้ยางว่าทำไมมันปูดๆ ก็ไม่รู้ว่าพม่าใส่ยาเร่งนะครับ เพราะว่าหน้ายางมันจะไม่เน่าเสียนะครับ เถ้าแก่หลายๆ ท่านนะครับ สังเกตดูนะครับ สังเกตพฤติกรรมลูกน้องให้ดีนะครับ จะไม่รู้เลยนะครับ ถ้าเป็นกระท่อมนะครับ อันนี้ตัวนี้เป็นยาของมาเลนะครับ 100% นะครับตัวนี้ ออกจนเถ้าแก่เจ๊งนะครับ เดี๋ยว ผมจะบอกนะครับว่าเขาผสมอะไรนะครับ ถุงนี้เก็บ เอาไปทิ้งที่ไหนไม่รู้ไม่ทราบนะครับ เขาจะผสมผงชูรสนะครับ ลงไป ใน สารเร่งน้ำยางที่เขาซื้อมานะครับ ซื้อมาใช้ แล้วก็ จะทำให้ เปลือกมันไม่เน่านะครับ นี่เปิดหน้าใหม่ หน้าก็ไม่เน่านะครับ ขนาด ใช้สารเร่งน้ำยาง เถ้าแก่นะครับ ดูให้ดีนะครับ ถ้ายางออกผิดปกติเกินไหลนานเกิน5 ชั่วโมงนะครับ ให้สันนิษฐานได้เลยว่ายางคุณโดนยาเร่ง ครับบางต้น หน้ายางจะเหมือนกับ ปกติเลยเห็นไหมครับ เหมือนกับไม่ได้ ใช้สารเร่งน้ำยาง เหมือนไม่ได้ใช้สารเร่งน้ำยางเลย แต่จริงๆแล้วเขาใช้สารเร่งน้ำยาง สูตรนี้นะครับเป็นของคนพม่าทั้งหมดนะครับ ที่ใช้กันอยู่เถ้าแก่จะไม่รู้เลยนะครับ เขาจะผสมผงชูรส ฝนตกทุกวันนะครับช่วงนี้ ทางใต้ก็ อาทิตย์กว่าแล้วนะครับ ยัง หน้ายางยังไม่เน่า ฝนจะราดหน้าหน้ายางก็ไม่เน่าเสีย ทุกต้นนะครับ ยางเปลือกบางก็ไม่เน่าเห็นไหมครับ ไม่เน่าอันนี้คนก่อนกรีดนะครับเป็นคน ทาง อิสลามทาง3 จังหวัดนะครับ ปัตตานียะลานะครับมากรีด ไม่เป็นนะครับถึงเข้าแกนหมดเลยแต่มาเจอพม่ากรีดได้นะครับ แต่แปลงนี้เจ้าของอนุญาตให้ใช้สารเร่งน้ำยาง การที่เขาผสม ผงชูรสเข้าไปนะครับ มันจะทำให้เปลือก งอกเร็วนะครับผงชูรส เนื้อเยื่อมันจะเติบโตเร็วแล้วก็ หน้ายางจะไม่เน่าเสีย แล้ว ยางก็จะออก แต่พอพม่าออกนะครับ คนไทยหมดสิทธิ์นะครับ หมดสิทธิ์ ถึงจะใช้สารเร่งน้ำยาง 100% น้ำยางก็ไม่ออก เพราะเราไม่ได้ใส่ผงชูรส น้ำยางมันจะหมดนะครับ มันจะไหลจน บางแปลงนะครับ ถ้าเขาผสมสารเร่งน้ำยางน้อยนะครับ แค่ 5% แค่ 10% ลงไป แยกนะครับ แยกกับ แบ่งครึ่งนะครับ ผสมน้ำนะครับ หรือใช้แค่ 5% นะครับ สารเร่งผสมกับน้ำร้อนนะครับ น้ำร้อน สารเร่งผสมกับน้ำร้อน แล้วก็พอมันเย็นลงนะครับ เขาก็ใส่ผงชูรสลงไป หน้ายางนะครับ น้ำยางมันจะไหล ไหล บางแปลงนะครับ มันจะไหลไม่นาน แต่ออกนะครับ เต็มจอกทุกต้น ให้สันนิษฐานได้เลยว่าพม่าใช้สารเร่งน้ำยางนะครับ กับสวนยางของท่าน ถึงหน้ายางจะไม่เน่าเสียนะครับ ขี้ยางจะไม่ปูดขึ้นมา ยางของคุณแน่นอนโดนสารเร่งนะครับ กรีด เขาจะกรีดไม่ค่อยจะชิดเนื้อเยื่อเจริญ แต่น้ำยางออกดีนะครับ เปลือกที่เป็นเนื้อทรายยังไม่หมดนะครับ เขาจะกรีดอย่างนี้ ให้สังเกตดูนะครับ เถ้าแก่สังเกตดู ถ้าเถ้าแก่ไม่ดูคลิปนี้จะไม่รู้นะครับ พฤติกรรมแรงงานพม่านะครับ ที่เข้ามากรีดยางในประเทศไทย ลองสังเกตดูนะครับ แปลงไหนที่พม่ากรีด หลังจากพม่าออก น้ำยางไม่ออกนะครับ น้ำยางจะไม่ออกเลย แปลงนี้เป็นของน้องสาวผมนะครับ แล้วก็แมนนี่เคยกรีดนะครับ ตอนนี้แมนนี่ออกไปแล้วนะครับ อิสลามมากรีดก็ใช้สารเร่งน้ำยางเหมือนกันนะครับ แต่ออกไม่เท่ากับพม่า พม่ากรีดจะออกเยอะกว่า ตัวนี้เป็นพันธุ์ 24 นะครับ ธรรมดานะครับ น้ำยางมันจะหมด มันจะตายนึ่ง ไม่ควรปลูกเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ 251 เอ้ย ขออภัยนะครับ พันธุ์ 24 1,024 600 นี้ได้นานนะครับ ก็คนไทยจะไม่ค่อยกรีดกันแล้วนะครับ ยางอย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันไม่ออก เมื่อพม่ากรีดแล้ว คนไทยจะมากรีดต่อจากพม่า มันก็ไม่ออกนะครับ นี่คือกระป๋องสารเร่งน้ำยางนะครับ อย่างที่ผมให้ดูเมื่อต้นคลิปนะครับว่าลักษณะยานะครับ มันมีหลายประเภทนะครับ สารเร่งน้ำยางก็ให้ดูให้ดีนะครับ เถ้าแก่ทุกๆ ท่านนะครับ ยางของท่านที่กรีดแล้วน้ำยางไม่ออกนะครับ เมื่อลูกน้องชาวพม่าเข้ามากรีด ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม เข้ามานะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ เนี่ยต้นนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้กรีดเข้าแกนนะครับ มันก็มีน้ำออกมา แต่มันไม่เน่าเพิ่ม มันไม่เน่าเป็นวงกว้างนะครับ เนี่ย มันไม่เน่าเป็นวงกว้างเลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาทุกท่านนะครับ ไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับ